แถมอยู่
สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเจอกับพี่ธรอีกครั้งนะครับนี่พี่ธร ไม่ได้เจอกับพี่นานแล้วเนาะ
ไม่ได้
อันนี้เรียกผ่านแล้วนะพี่
ฐานขับฐานทวน
ผันสับผันพวนนะเนาะ มากับ Ford 7,600นะ แต่ว่าไม่ได้ปั่นนะพี่ธรบอกว่ารถเป็นไรนะพี่
ไอ้เฟืองแคมลูก
เฟืองแคมรูด ก็เลยไม่ได้เห็นพี่ธรปั่นให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาถ่ายครับวันนี้ เนี่ยยางมาลายแปลกๆพี่เส้นเท่าไหร่นะ
10,500
1,500 ข้างเดียวเหรอ
ข้างเดียว
แล้วยางในด้วย
อย่างในก็เป็น12,000
ยางใน 12,000ไอเดี๋ยวสังเกตดูนะครับยางมันเป็นยางอะไรนะพี่เหมือนให้อินเดียเหรอ
อย่างเดียวแอดวัน
แอดวานซ์ยางลายแปลกๆนะครับทุกคน ป่ะเดี๋ยวพี่เอ้า
รถก็มีล้อเหล็กไม่ใส่มา
อ๋อคือพี่กรฟรีใช่ไหมเนี่ย
กันฟรีกันหล่น
กันฟรี
เมื่อก่อนเขาใช้อย่างนี้ตลอด
คู่เท่าไหร่พี่แล้วเหล็กเนี่ย หมื่นกว่าบาทเนาะตอนนี้จะได้หรือเปล่าไม่รู้เหล็กแพงด้วยนะครับอันนี้พี่ทอนก็ทำมานาน ป่ะอันนี้ก็ผ่านพวนนี่พี่ทอนก็ทำเองนะครับ ทำเองเดี๋ยวเราดูครับ อันนี้อะไรมันพี่ที่คาดินให้มันเรียบเหรอ
พูดจริง
อ๋อรูดิน
มันมีใบมีดเก่านะเจาะรูแปะได้เลย
ไม่มีเก่าเหรอ
เนี่ยสีดำเลยปากใบมีดเนี่ยเปลี่ยนก่อน
อ๋อครับ
เจาะรูแล้วล็อก จะขูดพอดีเลย
เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูครับทุกคน
เดี๋ยว
เนี่ยหวานถั่วนี้ครับ
ไปไปเลย ตกลงไปมันเหลี่ยมอยู่แล้ว
เขาเรียกถั่วอะไรนะพี่
โอเค
ถั่วแขก
แต่ผิวดำ
แขกผิวดำ
มันดำไง
<laughs>
อันนี้มันเป็นถั่วเลือกอะมันถึงเหลี่ยมเลย
เดี๋ยวร่อนก่อนครับ ร่อนเอาเผื่อมีเศษอะไรติด
แขกจริงๆ
เรานั่งเลือกนี่
ก็ผิวดำ
ย้อนไล่กิโลพี่ทอน
ประมาณ9 โลนะ
9 โลนะครับ
9 โลหรือ10 โล
9 โล 10 โล
10 โลนะ
ครับ
ไล่ประมาณ10
พร้อมแล้วครับ ตอนแรกผมเข้าใจคิดว่าเขาจะไถก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยใส่เม็ดพันธุ์ ที่จะได้เขาไถไปด้วยนะครับแล้วก็หว่านไปด้วยเลยครับ แบบรอบเดียวจบครับ มา2คันครับวันนี้ ก็เอาถั่ว ใส่ไปแล้วนะครับ ผมเข้าใจผิดคิดว่าเขาไถก่อนแล้วค่อยหว่านอันนี้หว่าน รอบเดียวจบ ใครจะออกก่อนไป อันนั้นคือลูกหน้าเขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าไถครับแล้วเม็ดพันธุ์มันก็ลงมากระดักใส่จานนะครับแล้วก็ลูกหลังพวนกบ ประมาณนี้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จในรอบเดียวครับ ไปก่อนเลยครับ ดินค่อนข้างจะนืดๆเลยครับ มาแล้วครับพี่ทอนเรา ปึ๊บ ใส่พ่วงข้างมาด้วยนะครับล้อเหล็ก โอ้ดินเหนียวครับ โอ้จะล้ม นี่ครับหมายขวัญบุยไปเลยครับ น่าจะไล่ประมาณ220ครับถามเจ้าของที่เขาเมื่อกี้นะครับ มาแล้วครับเสียงหนักเครื่องนะดูเลยนะครับดินมัน ออกซ้ายเหนียวๆครับ อันนี้รอยเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวโพดไปได้ประมาณวันสองวันนี่แหละครับน่าจะใช่นะ เนี่ยครับ รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ ทีเดียวจบครับไม่ต้องไถแล้วหรือ ชุบ วิ่งกระจาย นี่ครับทางหน้าไถครับแล้วเม็ดก็ลงตรงหว่าง แล้วข้างหลังก็พรวนกบ ทีเดียวจบเลยครับรอบเดียวไร่ละ220นะประมาณนี้ครับประมาณเห็นเจ้าของที่เขาพูดไว้นะครับ นี่คันนะครับอันนี้ของพี่ทอนนะครับ พี่ทอนเก็บชายมาเลยเลาะปากกล้วยแคลกนะครับ ตรงนี้อยู่ พิจิตรนะครับ ก่อนถึงหนองสโหนครับ ไม่ใช่สิก่อนถึงบึ้งบ้าน อ๋อ เอาละครับนี่แหละเหตุผลที่เขาต้องใส่ล้อพ่วงข้างมานะครับเพราะว่า มันมีน้ำนะครับทุกคน มันมีน้ำด้วยนะ12-13 ไร่นี่แหละครับ ประมาณนี้ นี่นะตรงนี้มันมีน้ำแต่เรารอดูตรงนี้ดีกว่าครับช็อตเด็ดครับ มาแล้วครับ <coughs> อยากดูตอนเนี่ยลงน้ำเนี่ย เอา โอ้ยางอย่างเท่อะ ปึ๊บ แกบอกว่าข้างละหมื่นข้างละหมื่นนิดๆนะครับ อย่าง อ๋อพี่ ลูกพี่ ไปได้ครับ โอ้โหสบาย ใส่พ่วงข้างมานะครับ จะเสร็จแล้วได้มาเยอะแล้วครับหลายร้อยแล้ว อันนี้ก็สองคันครับ เฮ้ยขวางพี่เขาวะ นี่ ผ่านเรื่องเท่ผ่านพรวน อีกรอบครับ อ้าวพี่ มันจะเจอน้ำนะครับทุกคน แต่ว่าไม่ติดอยู่แล้วเพราะมีพ่วงข้างครับ ดูความเหนียวของดินครับ ไปโอเคครับ ได้เห็นแล้วครับ ไถ หว่าน แล้วก็กบทีเดียว ดวงเดียวจบกับไร่220 บาทครับ